ไม่เจอไม่กี่วันเจ้านี่ไม่เปลี่ยนเลยแม้แต่นิดเดียว
เจ็บเจ็บเจ็บ ฮะ
ยังคงแกล้งทำเป็นหกล้มหาโอกาสถูกตัวข้าเหมือนเดิม
ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ ทำไมท่านถึงเป็นแบบนี้เนี่ยนี่ ก่อนนี้ทุกวันข้าเอาแต่เรียกอยู่ตรงนั้นให้กำลังใจท่านอยู่ด้านนอกทำไมมาว่าข้าแบบนี้แถมยังมาปักปำข้าอีกท่านปล่อยมือข้าเลยนะปล่อยมือสิ
ถ้าไม่ปล่อยล่ะ หืม
ท่านเป็นโรครักความสะอาดไม่ใช่เหรอกลัวคนแตะต้องตัวเป็นที่สุดขอบอกนะเมื่อครู่ข้าออกไปจับของมาเยอะแยะเลยทั้งแมวสุนัขกบเม่นมีแต่ของเหม็นๆทั้งนั้นไม่เชื่อท่านก็ดมดูให้เหม็นตายไปเลยดูสิ
เฮ้ยพอได้แล้ว ไม่ได้เติมความแข็งแรงให้เจ้าหลายวันวันนี้ข้าจะชดใช้ให้
จะเป็นจะตายก็เรื่องของข้านะ
แล้วตอนนั้นใครกันที่อยู่ในห้องเย็นทั้งร้องทั้งตะโกนบอกว่าตัวเองไม่อยากตายดูท่าจะช่วยนางเสียเปล่าตอนนั้นน่าจะปล่อยให้นางแข็งตายไปซะ
เขาก็ยังเหมือนเดิมนี่นา ปากอย่างใจอย่างปากแข็งใจอ่อน
แม่เจ้ามาแล้ว
จิ๋วเอ๋อแม่เตรียมนี่มาให้เจ้าเอา ไปไหนล่ะ เอ้ยลูกคนนี้นี่ พอแปะยาเสร็จก็หายหัวเลย เฮ้ย
คือว่า ข้าเห็นหน้าเจ้ามีเลือดฝาดน่าจะเติมความแข็งแรงให้เพียงพอแล้วข้ากลับก่อนก็แล้วกัน
เอ้ยช้าก่อน คือว่า พรุ่งนี้เช้าท่านไปสำนักมือปราบหน่อยนะ
เห็นข้าเป็นคนลาดตระเวนจริงๆงั้นเหรอถึงต้องไปรายงานตัวทุกเช้า
ตาโง่ เพราะตัวข้าไม่มีความสามารถเค้นหาผู้สมคบกับพ่อครัวจางไม่ได้เขาเอาแต่ยืนกรานว่าก่อคดีคนเดียวคือข้า
หืม
ต้องการท่าน
มือปราบท่านนี้ที่มักชมตัวเองว่าสมองดีที่สุด เจ้าพูดว่าอะไรนะ
ข้าว่า องค์ชายผู้องอาจที่สุดแห่งเผ่าฉี ข้า อยากให้ท่าน ช่วยข้าสืบ
ได้ พรุ่งนี้เจอกันที่นั่น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ข้ามีอีกหนึ่งคำถาม
เจ้านี่ปัญหาเยอะเสียจริง
ข้าคิดว่าในเมื่อท่านเป็นองค์ชายแห่งแคว้นฉีเช่นนั้นขอเพียงท่านออกคำสั่งคนทั้งเผ่าฉีจะออกมาช่วยท่านตามหาตัวแผลเป็นสามรอยแน่
เพราะว่า เขาเป็นสหายเก่าที่ทุกคนต่างตามหาตัว ข้าต้องชิงหาตัวเขาให้เจอก่อนที่ใครจะเจอ
อ๋อ อ๋อ เช่นนั้นท่านไปเถอะ
ผมดีๆล่ะไปละ